ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเอง TheAnimatPeople ซึ่งคลิปนี้ผมก็ทำเกี่ยวกับวิธีปลดล็อก Achievement ในเกม Forsaken และใครยังไม่รู้ว่า Forsaken คือเกมอะไร ให้ไปดูคลิปของผมก่อน เพราะผมทำคลิปให้แล้ว และใครที่ดูแล้วก็ไปดูคลิปนี้กันเลย แต่ละ Achievement จะมีหัวข้อไม่เหมือนกัน และหัวข้อ Achievement จะมีทั้งหมด 10 อย่าง ผมขอขึ้นตัวอย่างให้ดู หัวข้อ Achievement อันแรกจะมี Achievement ทั้งหมด 11 ชิ้น ชิ้นที่ 1 เราจะได้ต่อเมื่อตอนที่เราเข้าเกม หรือเรียกง่ายๆว่าเข้าเกมมาได้เลย และตอนเริ่มต้นเราจะได้เงิน 300 Achievement อันที่ 2 ก็จะเป็น Achievement เกี่ยวกับการชนะ ด้านซ้ายจะเป็นการชนะของ Survivor และด้านขวาจะเป็นการชนะของ Killer เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ หัวข้อ Achievement อันต่อมาจะมี Achievement อยู่ 12 ชิ้น Achievement อันแรกให้เราชนะตอนที่เราเหลือคนสุดท้ายและห้ามตาย Achievement ชิ้นที่ 2 เหมือนกันกับ Achievement อันที่แล้วเลย ให้เราเอาชีวิตรอดจนเหลือคนสุดท้าย แต่คราวนี้เราต้องตาย Achievement ชิ้นที่ 3 ให้เราทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนในเกมของเราทั้งหมดไม่ตาย Achievement อันที่ 4 เราต้องชนะให้ได้ตอนที่เรามีเลือดต่ำกว่า 10% และห้ามตาย Achievement ชิ้นที่ 5 ตอนเริ่มเกมให้เราตายก่อน 20 วินาทีแรกหรือที่ง่ายที่สุดให้เรากดตายตอนเริ่มเกม Achievement ชิ้นที่ 6 ถ้าเลือดเราเหลือน้อยต่ำกว่า 50% ให้ใช้กล่องยาฮิวเลือดตัวเอง Achievement อันที่ 7 ให้เราเป็นฆาตกรและฆ่าผู้เล่นให้หมด Achievement ชิ้นที่ 8 ให้เราเป็นผู้เล่นตัวอะไรก็ได้ ชนะโดยที่ไม่ใช้ skill Achievement ชิ้นที่ 9 เหมือนกันกับชิ้นที่แล้วเลย ให้เราเป็นฆาตกรและชนะโดยไม่ใช้ skill เหมือนกัน Achievement ชิ้นที่ 10 ให้เอาชีวิตรอดยังไงก็ได้ โดยที่ไม่โดนผีตีแม้แต่ครั้งเดียว Achievement ชิ้นที่ 11 ให้เราติดสถานะอะไรก็ได้ทั้งหมด 4 อย่างขึ้นไป Achievement ชิ้นที่ 12 ให้หาศพผู้รอดชีวิตที่มีไอเทม drop อยู่ และหรือให้ใครก็ได้ทิ้งไอเทมให้เรา หัวข้อ Achievement อันต่อมาจะมี Achievement อยู่ 13 ชิ้น Achievement ชิ้นแรกให้เราใช้ตัวละคร noob และให้ใช้ skill 1ดื่มน้ำโค้กให้หมดไม่เกิน 20 วินาที Achievement ชิ้นที่ 2 ให้เราใช้ตัวละคร noob เหมือนเดิมแต่ให้เราใช้ skill 2 ก่อนตามด้วย skill 1 Achievement ชิ้นที่ 3 ให้เราเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Builder Man และให้เราใช้ skill อะไรก็ได้เป็นการสร้าง และให้ป้อมปืนของเรานั้นให้อยู่ได้นานถึง 120 วินาที โดยที่ไม่โดนทำลาย Achievement อันที่ 4 ให้เราเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าเชเลสกี้และให้เราใช้ skill 1ฟันโดน killer ให้ครบ 3 ครั้ง Achievement ชิ้นที่ 5 ให้เราเล่นตัวเกต1337 และให้ผีตีเราให้ครบ 3 รอบ แต่เราต้องใช้ skill 1ด้วย Achievement ชิ้นที่ 6 เราต้องเล่นเกต1337 เหมือนเดิม ถ้าผีจะมาตีเรานั้นให้เราใช้ skill 1บล็อกและใช้ skill 3 ตามก็คือการต่อย Achievement อันที่ 7 ให้เราเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า 007N7 และให้เราใช้ skill 1เป็นการปล่อยตัวโคลน และให้ killer ตีตัวละครโคลนของเรา Achievement ชิ้นที่ 8 ให้เราเล่นเป็นตัวเอเลียสและโยนพิซซ่าให้ 007N7 Achievement ชิ้นที่ 9 ให้เราเล่นเป็นตัว Two Time และให้เราตายในชีวิตแรกภายใน 10 วิ Achievement อันที่ 10 ให้เราเล่นเป็นตัวเชนใช้ skill 1โยนเหรียญ5ครั้ง Achievement ชิ้นที่ 11 ให้เราเล่นเป็นตัวเชนเหมือนเดิมและให้เราใช้ skill 2เป็นการยิงปืนและทำยังไงก็ได้ให้ปืนระเบิดใส่เราจนตาย Achievement ชิ้นที่ 12 ให้เราเล่นเป็นตัวเชนอีกแล้วให้เราใช้ skill 1ไปเรื่อยๆทำยังไงก็ได้ให้ค่าโชคร้ายครบ 50 หรือค่าความอ่อนแอนั่นแหละ Achievement ชิ้นที่ 13 ให้เราเล่นเป็นตัวเชนเหมือนเดิมต้องใช้ skill 2ยิงโดนผีให้ได้และไปหัวข้อ Achievement อันต่อไปจะมี Achievement อยู่ 5 ชิ้น Achievement แรกให้เราเล่นเป็นเจสันให้เราใช้ skill 1ของเจสันฆ่าเขา Achievement ชิ้นที่ 2 ให้เราเล่นเป็นเจสันตอนวันศุกร์13 Achievement ชิ้นที่ 3 ให้เราเล่นเป็นคูคิดให้เราใช้ skill 1เป็นการโยนหินให้โดนทีเดียว 2 ตัว Achievement อันที่ 4 ให้เราเล่นจอห์นโดและให้ฆ่าผู้เล่นด้วย skill 1 Achievement ชิ้นที่ 5 ให้เราเล่นจอห์นโดตอน 18 มีนาหัวข้อ Achievement อันต่อมา Achievement จะมีแค่ 2 ชิ้น จะเป็น Achievement คุยกับ NPC ทั้งหมดแต่ในคลิปที่แล้วผมลืมเล่า Achievement ชิ้นแรกให้เราไปคุยกับ NPC ที่ใส่เสื้อดำเขาจะยืนอยู่ข้างๆเตาผิงไฟ Achievement ชิ้นที่ 2 ให้เราไปคุยกับแมว 15 ครั้ง กดคุยไปเรื่อยๆให้ครบ 15 ครั้ง แล้วเขาจะอยู่ตรงชั้นวางหนังสือ หัวข้อ Achievement อันต่อมา จะมี Achievement อยู่แค่ 3 ชิ้น Achievement ชิ้นแรกให้เราซื้อตัวละครทุกตัวที่เป็นของ Killer กับ Survivor Achievement ชิ้นที่ 2 ให้เราชนะในด่านที่เราไม่เคยเห็น 5 ครั้ง Achievement ชิ้นที่ 3 เหมือนกันกับอันที่แล้วเลย ให้เราตายในด่านที่เราไม่เคยเห็น 5 ครั้ง แล้วก็หัวข้อ 2 อันสุดท้าย ผมขอไม่เล่าอะไรเยอะละกัน เพราะแค่ทำให้ทุกตัวเวล100เฉยๆ และเราก็มาดูว่าทำ Achievement อันไหนแล้วได้สกิน ผมขอขึ้นรูปเป็นตัวอย่าง ก็คลิปทั้งหมดก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละ และใครชอบคลิปนี้ของผมก็กดไลค์ และใครที่อยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามด้วย และคนไหนที่อยากตามข่าวสารของผม หรือส่งแฟนอาร์ตลิงก์ก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า